โยสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Ghost Soul M นะครับผมก็ เอ่อวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะเป้าหมายของเราก็คือเปิดกล่องไอ้พวกนี้ให้หมด นะครับผมแล้วก็การเอ่อหลอมรวมอาวุธนะครับผมเราจะขึ้นขั้นสีอะไร ก็เดี๋ยวเรารอดูกันก่อน ปิ้ง นะทำอาวุธก่อนนะอาวุธประดับอะไรพวกนี้ต่อกันต่อต่อเนื่องกันไป นะครับ อันนี้สักกี่ชิ้น สามสี่ชิ้นเปิดได้หมดเลยว้าบ โอ้โหเอาเรื่องได้พัดมาสามอัน เปิดทั้งทีได้พัดมาสามอัน เราก็ทำการตีครับตีครับรวมครับตีรวมครับ เรียกว่าการผสม การผสมจ้าวิ่ง อ่า แล้วก็เราก็ทำการรวมแบบหลายชิ้นอันนี้คือต้นฉบับป๊อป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  ป๊อป แล้วก็จัดเลย อื้อฮือขึ้นเขียวแค่นั้นเอง โธ่ อะไรเนี่ย ขึ้นเขียวอย่างน้อย อืมเขียวสามเล่มเรื่องครับ รอบนี้ดูตึงกว่าเมื่อเมื่อกี้นะครับผม ปิ้ง เอ้ยขึ้นสีฟ้าด้วยโอ้โอ้เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะ ขึ้นสีฟ้าด้วยเอาเรื่องอยู่นะ เอ้ยเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง อ่า เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาในเรื่องของสีเขียวต่อใช่ไหม สีเขียวสีเขียว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลายชิ้นเลย อ่ะ อืมขึ้นฟ้าสอง เอ่อ อืมขึ้นม่วงเลยเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่องนะเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง เออขึ้นม่วงเอาว่ะม่วงมา ม่วงมาแล้วม่วงมาแล้วแล้วพัดเรามีม่วงเหรอ เออแล้วพัดเราไม่มีม่วง ม่วงคืออันที่ใช้อยู่ งานหยาบนะ ดูงานหยาบนะครับ เดี๋ยวนะเรามีสุ่มเพิ่มเดี๋ยวเรามีสุ่มเพิ่มอาวุธอาวุธเรายังเหลือ อาวุธเรายังเหลือไม่มีสีอื่นเลยจ้า อะไรจะเปิดนั้น อะไรจะเปิดนั้นไม่มีสีอื่นเลย สมแบบหลายชิ้นกันเลยทีเดียว อืม อ่ะ ออกเต็ม เต็มแม็ก มา เดี๋ยวมาก่อน มาก่อนนะครับ อ่า เขียวมา ขาวเหลือกี่ชิ้นขาว เขียวครับ ขึ้นเขียว ขึ้นเขียว ได้ลุ้นไหม เขียวเหมือนเดิม ได้ลุ้นไหม ขึ้นฟ้าแล้ว ได้ลุ้นไหม ขึ้นฟ้าแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ฟ้านะครับ ขึ้นม่วงไหม ไม่ขึ้น เอาไงดี เขียวกับแดง ฟ้ากับฟ้าเลย ขึ้นม่วงไหม ขึ้นม่วงมาแล้วครับ จังหวะนี้ขึ้นม่วงมาแล้วครับ ขึ้นแดงไหม ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นครับ ขึ้นยากจริงๆ นะครับ ไม่ขึ้นไม่เป็นไร ค่อยรอบต่อไป ไปใน มาในเรื่องของชุด ชุดตอนนี้เราใส่เหลืองแล้วนะ ชุดเราใส่เหลืองแล้วนะ เราจะขึ้นเหนือเหลืองนะ ตอนนี้ชุดเราเหลืองแล้วนะครับ ผม นะครับ นี่เลยผสมแบบหลายตัว ชุบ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  เหลืองเยอะเนาะ พูดฟ้าไหม มีฟ้า มีฟ้าด้วยครับ เลือด เลือดจัด ว้าบ อืม อืม ฟ้ามีบ้างไหม ไม่มีเลยขาวจั๊วะ อืม เอ้ย หนึ่งตัว ยังมีต่อ ยังมีต่อ มีต่อ ผสมยาวไป ยาวไปวัยรุ่น เราผสมแบบหลายชิ้น โอ้โห แล้วขึ้นฟ้าด้วยว่ะ อือ อืม เอ้ยไม่ขึ้น เหลือไม่กี่ตัว ไม่ขึ้น ทำยังไงก็ไม่ขึ้น ไปเราผสมเขียวกันต่อ เขียว ขึ้นขวาด้วยมีเขียวขึ้นขวาด้วย ขวาไหม ไม่ขึ้น ขวาไหมครับ ขวาแล้วหนึ่ง นะครับ ขวาขึ้นม่วงไหมไม่ขึ้น ขวาขึ้น แดงไหม ม่วงแล้วครับ มาแล้วครับม่วง เฮ้ยปกติชุดเรามันอันนี้ นะครับอันนี้นะครับ นักโทษนักโทษ เราเหลืองอยู่แล้วไงเราใส่เหลืองอยู่แล้วไปต่อ นี่ ใช่ไหม จอมยุทธ จอมยุทธ นี่คือ นักโทษตูดนักโทษหญิงเลยวะ เออ เดี๋ยวนะ เราผสมสีนี่ดีกว่า อืม ไม่ขึ้นว่ะ เราได้ม่วงมาอีกตัวหนึ่ง อุ้ยไม่ขึ้น ไม่ขึ้น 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 ไม่ขึ้นจริงๆว่ะเพื่อน ยับ ยับ มาสุ่มมาก่อน ไม่ขึ้นอ่ะยังไงมันก็ไม่ขึ้น เอ่อ เขียว เขียวครับเขียวขึ้นฟ้า ฟ้าครับฟ้าขึ้นม่วง ไม่ขึ้น ดันไม่ขึ้นเลยจริงๆ จังหวะนี้ เฮ้ยประดับต่อครับประดับนี่งานยาก รู้ไหมทำไมเพราะมันมันสุ่มไม่ได้ไอ้นั่นน่ะ คือมันต้องแบบรวมแบบประเภทเดียวกันอะที่มันยากอะนะ เรามองว่ามันยากเพราะว่ามันมันต้องใช้ประเภทเดียวกัน แหวน อืม โอเค อืมมันก็เป็นขี้อยู่ดี ใช่ไหม เราผสมธรรมดาเลยนะ อืมขึ้นสีฟ้า ขึ้นสีเขียวเหมือนเดิม ทีนี้เราก็ ไปครับไป ปึ๊บ อืมโอ้สวยงาม เขียวหมดเลย ปึ๊บ ขึ้นฟ้าด้วยขึ้นฟ้าด้วยมีเขียว เขียวอยู่หนึ่ง ม่วงไหม ไม่ขึ้นฮะ ดันยากจริงๆจังหวะนี้ไปตุ้มหูกันต่อ อุตส่าห์สะสมมาเพื่อการนี้เลย ปึ๊บ ดิ แถบ เขียวเป็นแถบ ไม่ได้เขียว เชียบ ขวามันหนึ่ง มันหนึ่งดูตึงขึ้นเลยครับ อืมฟ้าสองได้คู่ ฟ้าสองได้คู่อ่ะ อันนี้ ฟ้าสองได้คู่เดี๋ยวเราไปชิ้นส่วนอื่นกันต่อ ว้าด นี่ ฟ้าไหมฟ้าด้วย ขึ้นฟ้าแล้ว เขียวไหมไม่เขียว ไม่เขียวเราไป ไหนกัน ปึ๊บ อ๋อเราสามารถออโต้เลยไม่ต้องคลิกทีละอันได้นี่หว่าลืม ลืมดู ม่วงไหม ขึ้นฟ้าก่อน เขาบอกว่าขึ้นฟ้าก่อนนะครับ ฟ้าก็ฟ้าขึ้นแดงไหม ไม่ได้ครับได้ฟ้าเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้เราเปิดกันต่อ เปิดกัน ไม่ ไม่ได้ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ได้สิ่งที่ต้องการเดี๋ยวนะ เรามีอะไรที่เป็นสี มีมีมี ไม่ขึ้น ดันยังไงก็ไม่ขึ้นพยายามจนวินาทีสุดท้ายจนโค้งสุดท้ายก็ยังไม่ขึ้น ก็ปรากฏว่ามันยังไม่ขึ้นจริงๆเอ้ยครึ่งเดียว มันก็ไม่พอที่จะทำอันอื่นแล้ว ไม่พอนะครับ ผัดก็แค่ม่วงไปต่อไม่ได้ ชุดก็ไม่ได้ดันถึงม่วงนะครับ ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน โอเคไม่เป็นไร วันนี้มันเป็นวันของเรา ครับ รับรางวัลไปเรื่อยนะ นี่ วันหนึ่งเล่นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงพอครับ นะครับพอหอมปากหอมคอแล้วก็แบบมาตีบวกเล่นเนี่ย แต่ส่งของตีบวกเล่นนะครับไม่มีอะไรครับจริงๆแบบ เฮ้ยบวกสิบ มันทำไปได้ยังไงวะ ไอเราเนี่ยแบบ เออ แค่บวกธรรมดามันก็อยู่ อ้าวตุ้มหูเราไม่ได้ใส่สีฟ้าเหรอ เอ้า เฮ้ย พลาด ลืมดูว่าผมยังใส่ไม่ครบเซต เออผมยังใส่ไม่ครบเซตนี่ว่า บ้าจริง เออ บ้าจริงบ้าจริง ยังใส่ของไม่ครบเซตนี่ว่า โอเคไม่เป็นไร ค่อยว่ากันนะครับผมสะสมของก่อนเดี๋ยวมาตีบวกกันต่อ ครั้งต่อไปนะ เออเข้าเกมมาดีสายตีบวกอย่างเดียวเลยไม่ใช่ตีบวกแบบนี้เรียกว่า รวมให้มันเปลี่ยนสี <laughs> เออนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมกูบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายครับ